มาพูดถึงเกมเจลีกในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเป็นเกมที่สำคัญนะครับเพราะว่านักเตะไทยจะเจอกันเองเป็นครั้งที่สอง
ครับ อันที่สองนะครับ
อ่าก็คือทีมซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาของธีรศิลป์แดงดาเนี่ยจะเปิดบ้านนะครับรับการเยือนของวิลสันโกเบนะครับที่มีธีราทรบุญมาทันร่วมทีมอยู่นั่นเอง
ครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังธีราทรเป็นตัวหลักให้กับสโมสรขณะที่ธีรศิลป์แดงดาเอง
อ่า ครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวหลักที่อาจจะมีการ rotation กันมาบ้างแต่ก็ถือเป็นตัวหลักนะครับซึ่งโอกาสที่เขาจะเจอกันในวันอาทิตย์นี้สูงมากๆนะครับ
ครับ อือฮึ ใช่ครับมีโอกาสที่จะได้ลงสนามปะทะแข่งกันค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดได้ลงสนามด้วยกันจริงๆเนี่ยเชื่อว่าเรตติ้งเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
สูงแน่นอน
ใช่ครับ
ซึ่งทางธีรศิลป์แดงดาเองเนี่ยก็ออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยก็พอจะรู้ทางธีราทรเพราะว่าเล่นด้วยกันมานานทั้งในเอส
อ่า ครับ
ซี จี เมืองทองและก็ทีมชาติไทย
ครับผม
แล้วก็ยอมรับว่าธีราทรเนี่ยช่วงหลังฟอร์มดีนะครับหลังจากลงเป็นตัวจริงให้กับโกเบมาห้าเกมติด
ใช่แล้วครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาน่าจะรู้ทาง
ครับ
แล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ต้องไป ดวลกันด้วยเพราะว่าอย่างธีราทรเป็นเพื่อนเกมรับส่วนธีรศิลป์เนี่ยเป็นเพื่อนเกมรุกนะครับ
ครับ อือฮึ ใช่ครับ